เขามาตัดปีเขา
สะ มาตัดพีพอนะ
เขามีเสื้อบ่เขา
Action
เขาก็มาตัดปี
มีเสื้อบ่ เขาเป็นผู้นั้นเองเนี่ยเขาจัก
ตัดใหม่ซะก่อนแล้วจังได้มือ
มามองพี่แล้วเขาจัก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมเด็ม อายุสองวัน
เอ้ยอัดวิดีโอ
กว่าหนูจะคลอดออกมาได้ก็เอาทำเอาหัวบวม
ทุลักทุเล
แม่เขาเย็บแล้วเย็บอีก
หนูถูกดูดนะ
แม่ก็เซ็งอยู่
ดูดยังไม่ออกเลย
เพิ่นอัดวิดีโอ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
เขาดูดก็ไม่ออกเลยยังไม่ถึงออก
<laughs> อืม อายุสองวัน ตอนนี้ เอ้ยเผลอ
นี่แหล้วอย่าโห โตอัดวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอ
ไอ้ไอ้
ข้าวมันให้แนวให้เบิ่งดังมัน
นอนมันจะดัง
ตัวนอนอยู่ดี
ดูดนมดัง
มันดูดปะ
เออแข็งแรง กินเก่งวันพุธกินเก่ง
ขี่แล้วบัดนี้นะขี่แล้ว
นี่
ย่างเขามาเดะคน
คนวันพุธนี่นะ
ส่วนคน
เดะสูตรคนเดะอันวัด
กินเก่ง
พี่
เขาวัด เช้านี้หลายเหาะหลาย วัด
วันพุธมีอดมีอึดกิน
นี่ เกิดวันพุธ